สวัสดีท่านผู้รับใช้แล้วก็พี่น้องทุกท่านนะคุณพระเจ้าในเช้าวันนี้ให้คุณสมจิตอ่านพระวจนะที่ส่งเข้าไปนะคะ
สดุดีสามสิบเก้าข้อสองถึงข้อสามข้าพเจ้าก็เป็นใบ้เงียบไป ข้าพเจ้านิ่งไม่พูดสักคำเดียว ความทุกข์ใจของข้าพเจ้ารุนแรงขึ้น ใจข้าพเจ้าร้อนอยู่ภายใน ขณะที่ข้าพเจ้ากำลังตรึกตรองอยู่นั้น ไฟก็ลุก ข้าพเจ้าจึงทูลด้วยลิ้นของข้าพเจ้าว่า เยเรมีย์ยี่สิบข้อเก้า ถ้าข้าพระองค์จะกล่าวว่าข้าพระองค์จะไม่อ้างถึงพระองค์ หรือกล่าวในพระนามของพระองค์อีก ก็มีสิ่งในใจของข้าพระองค์เหมือนไฟไหม้ อัดอยู่ในกระดูกของข้าพระองค์ และข้าพระองค์ก็อ่อนเปลี้ย ที่ต้องเก็บมันไว้ และข้าพระองค์ก็เก็บไว้ไม่ไหว เยเรมีย์ยี่สิบสามข้อยี่สิบเก้า พระยาเวห์ตรัสดังนี้ว่า ถ้อยคำของเราเหมือนไฟและเหมือนค้อนที่ทุบหินให้แตกเป็นเสี่ยงๆ ไม่ใช่หรือ
นั่นคือพระวจนะคำของพระเจ้า วันนี้ก็จะแบ่งปันในหัวข้อที่บอกว่าตรึกตรองพระคำของพระเจ้าแล้วไฟจะลุก คุณพระเจ้าสำหรับพระวจนะคำของพระเจ้าที่มายังเรา เพราะว่าพระเจ้าปรารถนาที่จะให้ชีวิตของเราเป็นชีวิตที่มีไฟของพระเจ้า และให้เราทราบว่าชีวิตของเราถ้าเราสนใจใส่ใจพระดำรัสของพระเจ้า เราจะเป็นคนที่มีไฟมีฤทธิ์เดชนั่นเองนะคะ ในสดุดีสามสิบเก้าข้อสองข้อสามนะข้าพเจ้าก็เป็นใบ้เงียบไปข้าพเจ้านิ่งไม่พูดสักคำความทุกข์ใจของข้าพเจ้าก็รุนแรงขึ้น หมายความว่ายังไงเมื่อเราเจอหลายสิ่งหลายอย่างนะคะแต่เราได้ไตร่ตรองพระคำของพระเจ้าพระคำของพระเจ้าจะเป็นไฟ จะแรง จะมีฤทธิ์เดชจะโชติช่วงไฟพระเจ้าจะลุกขึ้นลุกขึ้นข้างใน ภายในใจภายในวิญญาณของเรานะคะ เหมือนกับกษัตริย์ดาวิดเมื่อได้ใคร่ครวญเมื่อได้อ่านพระคำของพระเจ้าแล้วก็ตรึกตรองไตร่ตรองกำลังเจอความทุกข์นะฮะกำลังเจอปัญหากำลังเจอวิกฤต แต่มีโอกาสที่จะนั่งใคร่ครวญพระวจนะ พระคำของพระเจ้าก็จะโชติช่วงขึ้นมาก็จะทำให้ชีวิตของเราเปลี่ยนไป เราจะไม่ได้เป็นใบ้อีกต่อไป เราก็จะทั้งภายในแล้วก็คำพูดก็จะพูดออกมาเพราะว่าข้างในลุกเป็นไฟ เอเมน ก็ขอให้เราที่จะเมื่อเราเจออุปสรรคปัญหาเราดูเหมือนว่าเราพูดไม่ออกบอกไม่ถูกเป็นเหมือนคนใบ้นั่งเงียบ แต่พระเจ้าไม่ได้เงียบเมื่อเราเจอวิกฤตพระเจ้ายังทำงานอยู่เมื่อเราตรึกตรองไตร่ตรองพระวจนะพระเจ้าจะพูดกับเราพระเจ้าจะตรัสกับเราก็จะทำให้ชีวิตของเรานั้นเป็นชีวิตที่มีไฟของพระเจ้ามีกำลังมีพลังมีฤทธิ์เดช นะคะเอเมนเพราะฉะนั้นพระเจ้าเป็นพระเจ้าที่ทรงตรัสกับเราพระเจ้าเป็นพระเจ้าที่พูดกับเรา นะเขาบอกว่าคำเดียวของพระเจ้าเปลี่ยนชะตาชีวิตของผู้คน ถ้าสิ่งนั้นพระเจ้าตรัสกับเรา พระเจ้าพูดกับเรา มันจะเปลี่ยนแน่ๆ เราเคยได้ยินผู้เผยพระวจนะที่เขาได้ยินถ้อยคำของพระเจ้า แล้วก็พูดชีวิตของเราลูกของเรา เด็กบางคนอ่านหนังสือแทบไม่ออกนะ อ่านหนังสือก็ก็ไม่ชัดเจน ดูเหมือนว่าเขาไม่มีสติปัญญา แต่เมื่อถ้อยคำของพระเจ้าของผู้เผยพระวจนะไปยังเขาก็คือพระเจ้าจะเปลี่ยนชะตาชีวิตของเขา พระเจ้าจะให้เขาเป็นนายแพทย์ และทุกวันนี้เขาก็จบเป็นนายแพทย์แล้ว พระเจ้าของเรายิ่งใหญ่ นั่นแหละ ถ้อยคำของพระเจ้าเป็นไฟ นั่นแหละ ถ้อยคำของพระเจ้าเป็นจริง ถ้อยคำของพระเจ้าที่มาจากพระเจ้าจริงๆจะเปลี่ยนชะตาชีวิตของคนคนนั้น ขอให้เราที่จะให้ความสำคัญกับพระวจนะ เราจะไม่เล่นกับพระวจนะ เราจะไม่ดูถูกพระวจนะทุกถ้อยคำชาวยิวนี่นะคะ แม้แต่เห็นเศษกระดาษเนี่ยเขายังไม่ข้าม เขากลัวว่าเศษกระดาษตรงนั้นมีถ้อยคำ ขอให้เรายำเกรงพระเจ้าขนาดนั้นนะคะ วัฒนธรรมไทยอย่างหนึ่งก็สำคัญนะคะ เขาจะเป็นคนให้เกียรติของสูง เราถือพระคำของพระเจ้า เราจะไม่ได้ให้พระคำของพระเจ้าอยู่ต่ำ คำว่าอยู่หิ้งนี่ก็คืออยู่สูงมาก ให้เกียรติสูงสุดพระคำของพระเจ้าเป็นถ้อยคำศักดิ์สิทธิ์ เป็นถ้อยคำที่มีฤทธิเดช เราจำเป็นจะต้องมีท่าทีถูกต้องกับพระวจนะนะคะ ท่าทีสำคัญมากต่อพระวจนะ เยเรมีย์บทที่ ยี่สิบ ข้อที่ เก้า ถ้าข้าพระองค์จะกล่าวว่า ข้าพเจ้าจะไม่อ้างถึงพระองค์ หรือกล่าวในพระนามของพระองค์อีก ก็มีสิ่งในใจของข้าพระองค์เหมือนไฟไหม้อัดอยู่ในกระดูกของข้าพระองค์และข้าพระองค์ก็อ่อนเปลี้ย ที่ต้องเก็บมันไว้ และข้าพระองค์ก็เก็บไว้ไม่ไหว พระวจนะคำของพระเจ้าในเยเรมีย์บทที่ ยี่สิบ ข้อที่ เก้า นะเยเรมีย์บอกอาการว่า พระคำของพระเจ้าเนี่ย เยเรมีย์เนี่ยนะคะ ไม่สามารถที่จะลังเอาไว้ ไม่สามารถที่จะเก็บถ้อยคำของพระเจ้าเอาไว้ เมื่อพระเจ้าต้องการที่จะให้ถ้อยคำของพระเจ้าทำงานเมื่อเขาเป็นผู้เผยวจนะก็จะเป็นอาการแบบนั้นแหละ เมื่อไฟของพระเจ้ามา ถ้าเขาเงียบเขาจะเหนื่อย เขาจะหนักตัวหนักตนหนักไปหมด เพราะว่าเขากำลังไปลังไฟของพระเจ้าไม่ได้ ถ้าเราลังเอาไว้เราจะเหนื่อย ถ้าเราลังเอาไว้เราจะไม่มีกำลัง เราจะไม่มีพลังหมดสภาพ นี่คืออาการของผู้เผยพระวจนะนะคะฉันก็เป็นด้วยอาการแบบนี้นะ เวลาถ้อยคำของพระเจ้าที่พระเจ้าให้พูดเตือนใครหรือว่าพูดอะไรบางอย่าง ถ้ายิ่งลังเอาไว้ก็ยิ่งเหนื่อย ก็ต้องมาถามแล้วว่าพระเจ้าต้องการที่จะให้เราทำสิ่งเหล่านี้ เราก็จำเป็นจะต้องยอมจำนนแล้วก็เชื่อฟัง นี่คือสิ่งที่เยเรมีย์มีประสบการณ์กับถ้อยคำที่มีไฟ ถ้อยคำที่มีฤทธิเดช เขาจะเงียบไม่ได้ ถ้าเขาเงียบเขากำลังต่อต้านถ้อยคำของพระเจ้า เขาจะหมดสภาพ พระคำของพระเจ้าจะเผาไหม้ อยู่ภายในตัวเขาอยู่ในใจของเขาอยู่ในวิญญาณของเขาพระคำของพระเจ้าต้องออกมา เพื่อเขาจะมีกำลังเพื่อพระคำของพระเจ้าจะทำงานเพื่อฤทธิเดชของพระเจ้าจะทำงานเป็นพิเศษที่พระองค์ต้องการที่จะเจาะจงที่จะทำบางสิ่งบางอย่างตามเฉพาะกิจที่พระเจ้าต้องการให้เขาที่จะเป่าประกาศถ้อยคำของพระเจ้า เพื่อถ้อยคำของพระเจ้าจะเป็นชีวิตแล้วก็เป็นพลังมหาศาลพระคำของพระเจ้าเป็นเหมือนไฟ เยเรมีย์กำลังสื่อว่าถ้อยคำของพระเจ้าเป็นดังไฟที่อัดแน่นที่อยู่ข้างใน ไม่ได้พูดออกมาไม่ได้ เราไม่สามารถที่จะล้างไฟของพระเจ้าได้เมื่อพระเจ้ามีพระประสงค์พระคำของพระเจ้าเป็นไฟจริงๆเพราะฉะนั้นก็ใครก็แล้วแต่นะคะที่ใส่ใจสนใจพระวจนะเราจะไม่ธรรมดานะคะอย่าไปอ่านพระคำพระเจ้าเหมือนกับตัวหนังสือทั่วๆไป อธิษฐานขอพระวิญญาณเปิดเผยขอการเจิมขอพระเจ้าเปิดตาใจตาฝ่ายวิญญาณพระคำของพระเจ้าจะพูดกับท่านพระคำพระเจ้าจะเป็นจริงในชีวิตของท่านตาของท่านจะสว่างสมองของเราก็จะมีตาในสมองสมองก็สว่างตาก็สว่างหูก็สว่างพระเจ้าจะเปิดเผยสำแดง นะคะถ้อยคำของพระเจ้าจะเป็นไฟจะเป็นฤทธิเดชเมื่อเราอ่านแล้วเราจะมีพลังมีชีวิตชีวาต่อต้านบาปต่อต้านมารต่อต้านเนื้อหนังของเราก็ได้ต่อต้านอุปสรรคปัญหาขอให้เราที่จะใส่ใจสนใจพระวจนะ พระคำของพระเจ้าเป็นไฟพระคำของพระเจ้าเป็นฤทธิเดชพระคำของพระเจ้าเป็นจริง ถ้าเราต้องการไฟที่มาจากสวรรค์ไฟที่มาจากพระเจ้าเราจำเป็นจะต้องใคร่ครวญพระคำของพระเจ้าตรึกตรองไตร่ตรองไม่ใช่ฟังไปแล้วก็เราก็ไม่ได้ใส่ใจสนใจบางคนเบื่อด้วยซ้ำไปฟังเทศก็เบื่อใครพูดเรื่องพระเจ้าเราก็เบื่อ รู้หมดแล้วอย่าพูดอย่าพูดเราไม่ได้ดูถูกคนพูดนะเราดูถูกพระคำ นะฮะ หรือเราไม่สนใจจนเราไม่จับพระคัมภีร์เลย ไม่อ่านเลยเรากำลังคิดว่าพระคำของพระเจ้าเล็กน้อย เราไปให้ความสำคัญอย่างอื่นฉันไม่แปลกใจฉันเช็คดูหลายคนนะคะที่เขาหลงหายหลงผิดแล้วก็ถูกมารซาตานกล่อมประสาทไปเช็คดูเลยนะคะ คนเหล่านี้ไม่ได้ใส่ใจพระวจนะอ่านขอไปทีอ่านเป็นพิธีเราก็ไม่ได้จดจำไม่ได้ตรึกตรองไตร่ตรองพระคำของพระเจ้าจึงไม่มีฤทธิ์เดชไม่มีไฟ ถ้าเราอ่านพระคำของพระเจ้าจริงๆเราก็ใส่ใจนะคะเหมือนบางคนบอกว่าทำอาหารเอาใจใส่ทำด้วยใจทุกอย่างที่ทำด้วยใจมันจะมีพลังมันจะเกิดผลนะคะ แม้แต่ปลูกต้นไม้เลี้ยงสัตว์หรือทำอะไรก็แล้วแต่ถ้าเราเอาใจใส่ เราสนใจเราใส่ใจเราทำด้วยความรักสิ่งเหล่านั้นจะเกิดผล เพราะฉะนั้นการที่เราติดสนิทกับพระเจ้าบอกแล้วใช่ไหมอาทิตย์ที่ผ่านมาบอกว่าเราเป็นต้นไม้ที่หยั่งรากอยู่ใกล้แม่น้ำธารน้ำในสดุดีบทที่หนึ่งข้อสามนะคะเราก็เกิดผลทุกฤดูกาลเพราะฉะนั้นชีวิตของเราต้องติดสนิทกับพระเจ้าชีวิตของเราที่เราสามารถที่จะมีฤทธิเดชมีไฟของพระเจ้าก็คือมีฤทธิเดชของพระเจ้าก็เข้มแข็งไฟวิญญาณต่อต้านทุกปัญหาต่อต้านทุกการโจมตีที่มารซาตานส่งเข้ามาทำให้เราชนะได้เพราะเรามีฤทธิเดชนี่แหละเพราะเรามีพระคำถ้าเราไม่มีพระคำเราจะเอาอะไรล่ะ นะพระคำของพระเจ้าเป็นพระแสงพระคำของพระเจ้าเป็นไฟนะคะก็ขอให้ทุกคนตระหนักเรื่องนี้ พอเราไปถามดูว่าเอ๊ะทำไมคนนี้รู้สึกว่าเขาไม่ได้เข้มข้นกับพระเจ้าเหมือนเขาหงุดหงิดเหมือนเขาเสื่อมถอยเหมือนเขาไม่มีความเชื่อพูดเรื่องพระเจ้าก็ไม่ได้ใส่ใจไม่ได้สนใจมีแต่หงุดหงิดแล้วก็ออกห่างจากเส้นทางของพระเจ้าเพราะว่าอะไรเขาไม่ได้ใส่ใจนั่นเองเขาไม่ได้กินพระวจนะไม่ได้กินอาหารฝ่ายวิญญาณเขาจึงไม่มีพลังไม่มีกำลังที่จะต่อต้านแม้แต่คำโกหกของมารซาตานที่ส่งเข้ามาโน่นนี่แล้วก็สถานการณ์ต่างๆก็ใหญ่กว่า นะคะ การที่เราจะมีพลังมีชัยชนะเหนือปัญหาได้คนนั้นจะต้องมีพระคำของพระเจ้าพระคำของพระเจ้าเนี่ยสร้างชีวิตของเราพระคำของพระเจ้าเป็นฤทธิเดชพระคำของพระเจ้าจะสร้างผลผลิตในชีวิตของเราพระคำของพระเจ้าจะมีความบริบูรณ์จะมีไฟ ไฟของพระเจ้ามันจะไม่ไหม้ตัวเราหรอกนะเหมือนไฟที่อยู่ในที่พระเจ้าเรียกโมเสสไฟที่อยู่ในพุ่มไม้พุ่มไม้นั้นไม่เป็นอันตรายใดๆถ้าไฟของพระเจ้านะคะต้นไม้นั้นก็ไม่ไหม้ ชีวิตของเราจะไม่เป็นอันตรายเพราะไฟของพระเจ้าจะล้อมรอบเราไฟพระเจ้าจะปกป้องเราคำสาปมันจะมาได้ยังไงถ้าเรามีถ้อยคำมีไฟพระเจ้าและเราเชื่อและเราทำตามมันจะไหม้คำสาปมันจะไหม้ความบาปมันจะไหม้ปัญหาให้กับเราได้ด้วยเพราะฉะนั้นให้เรารักพระวจนะให้เราไตร่ตรองพระวจนะให้เราใคร่ครวญพระวจนะให้เราสนใจใส่ใจพระวจนะพระวจนะจะเป็นฤทธิเดชพระวจนะจะเป็นไฟที่เผาผลาญอำนาจของศัตรูให้กับเราเผาปัญหาเผาบาปเผากิเลสตัณหาเผาวิญญาณของโลกเผาวิญญาณชั่วที่อยู่ในสารฟ้าอากาศแล้วก็มารซาตานพยายามที่จะวางกับดักแล้วก็หลุมพรางนะคะแต่เมื่อเรามีพระวจนะมีไฟของพระเจ้าอยู่กับเราผีจะตายหมดนั่นแหละนะขอให้เราใส่ใจขอให้เรารู้ตัวตนขอให้เรารู้ว่าชีวิตของเราที่มีพระเจ้าเนี่ยมีฤทธิเดชก็คิดเอาเองก็แล้วกันนะคะ มีฤทธิเดชถึงขั้นว่าคนส่งพ่อมดหมอผีเนี่ยใส่ของเราไม่ติดถ้าใส่ติดแสดงว่าเราต้องไปทำการบ้านนะคะไฟของพระเจ้าไม่ธรรมดา เราจะไม่ถูกสาปแช่ง แล้วก็ไม่มีไสยศาสตร์ใดที่จะมาใส่เราติดด้วยเพราะว่าพระเจ้ายิ่งใหญ่อยู่ในเรานี่คือความเชื่อของคริสเตียน เราต้องเชื่อให้ถูกเชื่อให้เป็นเชื่อให้ได้รับผลดาวิดกับเยเรมีเนี่ยนะเขาเป็นผู้เผยวจนะ เขาจะรู้จักที่จะปลุกไฟของพระเจ้าด้วยคือตอนไหนอ่านพระคำ เข้าใกล้พระเจ้า เราอยากรับกำลังไหมอยากรับไฟไหมอยากรับฤทธิเดชไหม อยู่ห่างพระคำไม่ได้ต้องติดสนิทกับพระเจ้าต้องให้เกียรติพระเจ้าต้องมีวิธีรู้วิธีที่จะให้ไฟของพระเจ้าลุกในชีวิตพระเจ้าชอบคนหิวกระหาย พระเจ้าชอบคนที่จะใส่ใจสนใจพระวจนะนั่นเองเพราะฉะนั้นกษัตริย์ดาวิดก็ดีเยเรมีก็ดีนะเขาเห็นว่าการที่เขาที่จะมีพลังมีฤทธิ์เดชไม่กลัวปัญหาไม่กลัวอุปสรรคไม่กลัวอะไรทั้งสิ้นเขาพร้อมที่จะเป็นกุญแจเป็นเครื่องมือของพระเจ้าก็คือการที่เขาใช้วิธีในการที่สนใจใส่ใจพระวจนะอยู่ใกล้พระเจ้าอธิษฐานสม่ำเสมอท่องพระคำไตร่ตรองพระคำใคร่ครวญพระวจนะแล้วพระวิญญาณของพระเจ้าก็จะกระทำกิจอย่างไม่ธรรมดา ขึ้นอยู่กับตัวเราหิวกระหายด้วย ถ้าเราหิวกระหายพระคำตรึกตรองไตร่ตรองพระคำเราจะเป็นกุญแจ การที่เราใคร่ครวญพระวจนะการที่เราใส่ใจสนใจพระคำของพระเจ้าเป็นเรื่องที่เป็นกุญแจ ไฟพระเจ้าจะลุกในชีวิตของคนคนนั้นไม่เพียงแต่ลุกในใจลุกในวิญญาณของเราและเราได้ประโยชน์คนเดียวแต่ไฟของพระเจ้าจะลุกเพื่อพระเจ้าลุกเพื่อคนอื่นด้วยนะคะเพราะนั้นก็ขอหนุนใจอย่าใคร่ครวญปัญหาแต่จงใคร่ครวญพระวจนะ อธิษฐานเป็นการระบายความในใจกับพระเจ้าระบายออกมาอย่าเป็นระบายกับชาวบ้านชาวเมือง <laughs> ให้เราอธิษฐานเพราะว่าพระเจ้าเนี่ยรับเราได้ทุกอย่าง เราระบายเรื่องอะไรก็แล้วแต่ทั้งภายนอกภายในนะพระเจ้ารับฟังเราได้ แต่หลายคนเนี่ยระบายมั่วจนทำให้ปัญหาเล็กๆเป็นปัญหาใหญ่เพราะฉะนั้นขอพระเจ้าช่วยเรานะคะ นะให้เราระบายความในใจของเราต่อพระพักตร์ของพระเจ้าและหลังจากนั้นนะคะพระเจ้าก็จะรับฟังเราและพระเจ้าก็จะช่วยเราบางทีเราไประบายปัญหาของเราให้ชาวบ้านฟังชาวบ้านก็ปัญหาหนักอยู่แล้วตัวของเขาเองก็จะเอาตัวไม่รอด นะเราก็ไปใส่ให้เขาอีกแล้วเขาก็หนัก เพราะฉะนั้นอย่าไปทำบาปกับเขาต่อเลยไประบายความในใจของเรากับพระเจ้าดีกว่าไหมนะเพราะว่าพระเจ้าจะเป็นผู้ที่จะช่วยเราได้ ไม่ไม่เพียงแต่ฟัง แล้วก็เอาไปพูดลบๆด้วยซ้ำไปพระเจ้าเนี่ยเป็นพระเจ้าที่ยุติธรรมชอบธรรมที่สุดฟังแล้วพระองค์ก็หาวิธีช่วยฟังแล้วพระองค์รับได้ทุกเรื่อง พระองค์รับฟังเราและช่วยเราได้ และพระองค์ก็ก็จะช่วยเราได้ด้วยตอบคำอธิษฐานเรา นะคะก็ขอหนุนใจนะคะใครที่เจออุปสรรคปัญหาขอให้เราเข้าใกล้พระเจ้าอธิษฐานบอกความในใจสามัคคีธรรมกับพระเจ้าแล้วก็เอาพระคำของพระเจ้ามาไว้ในใจด้วยเมื่อพระเจ้าพูดกับเราสิ่งที่เราฟังเทศนาฟังพระคำของพระเจ้าตอนเฝ้าเดี่ยวตอนอยู่ในกลุ่มเซลล์หัวหน้าเซลล์แบ่งปันหรือพี่เลี้ยงหรือใครก็แล้วแต่ที่เขาสนับสนุนเราให้เติบโตและเข้มแข็งฝ่ายวิญญาณเราจะชนะปัญหา นะคะเมื่อเราเชื่อฟังอย่าหนีปัญหาโดยการประชดชีวิตโดยการไปทำบาปซ้ำอีก โดยการที่เราถอยห่างจากพระเจ้านั้นเรากำลังดำเนินชีวิตที่ไม่ฉลาดนะคะก็ขอพระเจ้าช่วยเราเพราะนั้นในสังคมล่ะ ในสังคมต้องการอะไร เขาต้องการไฟเขาต้องการไฟพระเจ้าที่อยู่กับคริสเตียนเพราะนั้นคริสเตียนอย่าไปสร้างปัญหาให้สังคม ให้เราเป็นความสว่างให้เราเป็นเกลือแผ่นดินโลก เราเป็นปัญหาอยู่เนี่ยเพราะว่าเราเข้าใกล้พระเจ้าน้อยไปไหมลองไปไตร่ตรองไปเอาพระคำของพระเจ้ามาใช้แล้วก็ดำเนินชีวิตด้วยสติปัญญาสติปัญญาที่ฉลาดที่สุดคือสติปัญญาจากพระเจ้าสติปัญญาจากเบื้องบนไม่ใช่สติปัญญาอย่างโลกหรือสติปัญญาแบบมาร เพราะฉะนั้นการที่เราเข้าใกล้พระเจ้าเราจะมีสติปัญญา พระเจ้าจะสอนเราอบรมนิสัยที่ดีให้กับเราเราจะเคลื่อนไปกับพระสิริเพราะฉะนั้นขอให้เราเป็นความสว่างในสังคมนะคะ อย่าให้สังคมนั้นนะพอเราไปอยู่ที่ไหนก็สร้างความวุ่นวายแตกแยกสร้างอิทธิพลที่ชื่อเสียงไม่ดีมีอะไรที่ไม่ถูกต้องวันนี้นะคะขอให้เรากลับใจใหม่ขอให้เราเป็นคนที่มีความสว่างเป็นเกลือแห่งแผ่นดินโลกพระคำพระเจ้าท้าทายพระคำของพระเจ้าอยากให้เราเป็นแบบนั้นเราต่างหากที่จะช่วยสังคมเราจะเป็นคนที่มีไฟของพระเจ้าเอเมนเพราะฉะนั้นก็ขอหนุนใจบางทีแทนที่คริสเตียนใหม่จะรับการเสริมสร้างจากคริสเตียนเก่า <laughs> ก็มีด้วยนะพี่น้องที่เชื่อเก่าก็ขอให้เราเป็นพระพรช่วยน้องๆช่วยคนเชื่อใหม่เราจะรับภาระโดยการที่เราหนุนจิตชูใจสร้างเขานะคะอวยพรเขาให้เขาที่จะเติบโตเข้มแข็งและเราจะได้รับพระพรในสังคมก็เหมือนกันคริสเตียนไม่ควรจะไปพาคนทำบาปนะคะ แต่เราจะเป็นคนที่ดึงคนออกจากบาปให้เขาดำเนินชีวิตอย่างถูกต้อง เราไม่ใช่ว่าพอเขาชวนเราดื่มเราก็ไปดื่มไม่ใช่ พอเขาชวนเราทำบาปเราก็ไปทำเราจะต้องช่วยคนบาปเราจำเป็นจะต้องส่องสว่างในสังคมที่มืดมิด เราอย่าไปทำตรงกันข้ามพระคำ เราจะไม่ได้รับพระพร แทนที่เราจะเป็นพระพรแต่เราจะเป็นคนที่นำคำสาปแช่งไปเราทำผิดพระคัมภีร์นะคะ ขอพระเจ้าช่วยเรา เพราะนั้นสังคมจะเปลี่ยนถ้ามีคนที่รักพระเจ้ามีคนที่เชื่อฟังและทำตามพระคำของพระเจ้าไฟของพระเจ้าจะลุกขึ้นส่องสว่าง ทำให้ถ้อยคำของพระเจ้าออกจากปากของคนนั้นเพื่อคนอื่น ทำให้ความสว่างในชีวิตในตัวตนของเขาผ่านชีวิตของเขาแล้วก็ส่องสว่างไปในสังคม มีการประกาศข่าวประเสริฐผ่านชีวิตของคนคนนั้น ชีวิตของเขาก็เป็นพระพรเวลาเขาพูดนะก็จะพูดถ้อยคำของพระเจ้าจะมีไฟพระเจ้าจะทำให้คนมากมายมีพลังมีฤทธิ์เดชนะคะเรารู้พระคัมภีร์แต่ว่าคนในตลาดหรือว่าคนในสังคมเขาไม่รู้จักถ้อยคำแต่คนที่รู้จักกับพระคำเอาพระคำของพระเจ้าไปใช้เราจะดำเนินชีวิตด้วยพลังด้วยฤทธิ์เดช เผาผลาญอำนาจแห่งความมืดทุกรูปแบบเมื่อพระสิริของพระเจ้าอยู่กับเราพระสิริของพระเจ้าคือความชอบธรรมของพระเจ้าฮาเลลูยาข้าแต่พระบิดาเจ้าอวยพรพระวจนะอวยพรถ้อยคำของพระเจ้ามายังเราทุกคนช่วยข้าพงช่วยพี่น้องของข้าพงทุกคนที่เราจะใส่ใจสนใจพระวจนะคำของพระเจ้าชีวิตที่ติดสนิทกับพระเจ้าเป็นชีวิตที่มีฤทธิ์เดชมีพระพรมหาศาลใครก็แล้วแต่ที่ได้ยินได้ฟังพระคำพระเจ้าวันนี้ชีวิตของเขาจะเปลี่ยนไปจากหน้ามือเป็นหลังมือชีวิตของเขาจะเป็นชีวิตที่มีพลังมีฤทธิ์เดชเขาให้เกียรติพระคำพระเจ้าจะใช้เขาพระเจ้าจะเจิมเขาพระเจ้าจะอวยพรเขาพระองค์จะกระทำกิจอันยิ่งใหญ่เหนือธรรมชาติขอพระองค์ขนาบขับไล่อำนาจอิทธิพลแห่งความมืดและความบาปและการงานเนื้อหนังทุกอย่างที่ผีใช้บางคนหรือใช้บางสิ่งบางอย่างเข้ามาโจมตีพวกเขาขอพระองค์ได้ทรงขนาบและทำลายพระองค์จะขนาบตัวทำลายขนาบผีร้ายวิญญาณชั่วไฟพระเจ้าล้อมรอบกำแพงเพลิงล้อมรอบชีวิตของเราทุกคนทั้งส่วนตัวและส่วนรวมเมื่อเราดำเนินชีวิตในโลกใบนี้ไฟพระเจ้าจะล้อมรอบไฟพระเจ้าจะปกป้องเราและเราก็จะชนะเราจะมีชีวิตที่ให้เกียรติพระคำไฟของพระเจ้าอยู่ทั้งข้างในของเราโอ้พระองค์จะทำให้เราชีวิตไม่เหมือนเดิมทำให้เรารับการเปลี่ยนแปลงได้รับผลที่เกิดขึ้นอย่างมีชัยชนะอย่างมีโอ้พระองค์จะค่ะความชอบธรรมของพระเจ้าดำรงอยู่ในชีวิตของเราอวยพรเราในพระนามพระเยซูคริสต์เอเมนพระเจ้าอวยพรค่ะ
ชาโลมชาโลมครับพระเจ้า
น้องจะได้ไปทุกท่านครับ
ชาโลมค่ะ ชาโลมชาโลมผู้เผยและอัครทูตพร้อมพี่น้องนะคะ ขอพระเจ้าเสริมกำลังค่ะ ขอบคุณพระวจนะค่ะ